หวัดดีจ้า หวัดดีรอบแรกจ้ามาเบิง จัดให้ตามคำขอจ้ะพี่น้อง <laughs> จัดให้ตามคำขอว่าอันมามาขุดอันนี้เบิ่งว่าไอ้ หมามันส่องเบิ่งข่อยบ่พุ่นน่ะ มาจัดอันขุดอัน แมงกิโลเบิ่งว่ามันอัน มันแม่นขุย <laughs> มันคือขุยแมงกิโลอยู่เอ้ยหนาวปานใดก็มาได้ข่อยเออแต่ว่าอันถ้าเบิ่งก่อนว่า คันขุดออกมาแล้วมันบ่แม่นแมงกิโลเด้เจ้า <laughs> ข่อยสิแล่นทันบ่มันเป็นโตหยังล่ะเนาะขุดเบิ่งจักโตเนาะ เสียงอิหยังคือดังแท้ ขุดเบิ่งก่อนพุ่นมามันก็เบิ่งข่อยเบิ่งพี่น้อง ทางพุ่น พุ่นพ่อใหญ่เพิ่นเก็บหมักไว้นุชให้ข่อย ทางพุ่น เบิ่งพี่น้องชมวิวป่าอัน แบ อันบักอันลูกแพรจ้ะ ชมวิวไป <laughs> ข่อยสิข่อยมาขุดแมงให้เจ้าแนมแนมแนมเบิ่งคนพร้อมได้ย่านนั้นน่ะ ขุดขุดเบิ่งเทศเบิ่งก่อนเนาะบัดนี้ก็สิถมไว้นะพี่น้องเนาะ แม่นบ่มันจะขุดทุ่งนาเขาบ่ได้เด้มันบ่คือบ้านเฮาเนาะจะว่าบ่หมาเขาบ่ทันเอาหมาเขาเฮือน เคลียร์เบิ่งก่อนนะมันเป็นจั่งซี้เนาะ เออมันสิขุดได้บ่จะว่าหึ มันคือมีแต่หญ้าอันนี้แท้ ขุดแล้วก็สิถม ขุดเบิ่งก่อนว่าอัน มันเป็นจั่งใด <laughs> มันคือบ้านเฮาบ่ต้องพิสูจน์แม่นบ่จ๊ะพิสูจน์ก่อน ขุดแล้วก็จั่งถมให้เขาก็ได้ดอก แนมแนมเบิ่งคนพร้อมเด้อืมย้านเขา หมามันตื่นบ่วะ เว้าเสียงดัง มันอยู่หม้องใดวะหูมัน มันมีแต่หญ้าแหม สิสำเร็จบ่น้อยายลาข่อย <laughs> คันแม่นทุ่งนาเฮาข่อยบ่ย้านดอก แต่อยู่นี่ข่อยย้านติแหละว่ามันอั่น เขาเขาบ่ให้ขุด อัน ทำลายสัตว์อิหยังไปจั่งซั้นแหม อืม เสียงอิหยังวะดังดัง มาจั่งใดมันสิพ้อรูมันอยู่หม้องทางใดวะ ข่อยก็อุตส่าห์เตรียมอุปกรณ์มาเดะ เดี๋ยวเด้อมีหลายรูอยู่แต่ว่า <laughs> ข่อยต้องพิสูจน์พี่น้อง พ่อใหญ่มันก็เก็บอันนั้นให้ข่อย เฮ็ดจั่งใดสิพ้อน้อพี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดสบายดีบ่ ข่อยก็คือเก่านั่นล่ะอย่างที่เห็น ม่วนอยู่หั่นเอ้ยนี่เห็นละเห็นอันนั้นละ เห็นหม้องอันนี้มันละ โอ้ยมาจกน้อยข่อยมันบ่ดีว่ะ ติดหญ้าติด มาจกน้อยบ่ดีตั่วนี่มันบ่แม่นเสมเนาะ มันบ่แม่นเสมแม่ยายเอ้ยเฮ็ดจั่งใดข่อยสิหาหูมันได้บ่เห็นขุยมันข่อยบ่เห็นอันนั้นมันยายเฮ็ดจั่งใด <laughs> ฝนบ่ตกมื้อนี้ข่อยมาจอบ มันคือบ่เห็นอันหูมันหนอมันอยู่ทางใดวะหูมันนี่แหมพ่อใหญ่ก็เก็บหมากอันนั้นให้ข่อยบ่เห็นหูพอดีโอ้ยไปอยู่ไสเนาะหูมันกิโลข่อยอืมบ่เห็นซ้ำเดี๋ยวจัดการทางไหนเนาะวันนี้โอ้ยข่อยบ่เห็นถมไปก่อนหูนี่ถมไปก่อนเดี๋ยวไปเอาหมองใหม่ก่อนไปเอาขุยอันนี้ก่อนถมไปก่อนถมท้องหน้าโอ้ยมีแต่แมงบ่งเดี๋ยวต้องเคลียร์แบบนี้ออกก่อนเว้ยเคลียร์แนวนี้ออกก่อนจักอยู่ใส่ดอก <laughs> เป็นไงเฟียดอังเฟียดเฟียดอังโอ้ยแม่งขี้กระเดินบ่เห็นอีหลีหูมันว่ะมันบ่คือเสมเอ้ยนี่บ่หูมันเห็นแล้วละเห็นละหูมันจัดการมันจ้ะแน่เมืองซ้ายแน่เมืองขวานำย่านตำรวจ <laughs> สิแล่นทันบ่ล่ะวันนี้คันแม่นพ่อคันแม่นพ่อโตมันสิแล่นทันบ่จ้ะวะมันโตอีหยังกันแน่เนาะว่าบ่เขาบ่ให้ขามีแต่ขี้กระเดินติต้องพิสูจน์บ่พิสูจน์มื้อนี้ข่อยก็สิพิสูจน์มื้อใหม่ให้เจ้าเบิ่งอยู่เด้อยายล่าเอ้ย <laughs> มันต้องมีสักมื้อละวะเออมื้อนี้มันการเสมมันบ่ดีเบิ่งเด้อเบิ่งเสมข่อยนะเบิ่งได้เนี่ยมันเป็นมาจกอันนี้แหมเอออิหยังวะมันดังซัวซัวจักนาทีแล้วหาย <laughs> โอ้ยยายสิมีกล้องวงจรติดบ่เนี่ย <laughs> ข่อยมาทำไรอหย่างนี่โอ้ยมีแต่อันขี้กระเดิน อุ้ยอ่ะอุ้ยอ่ะ บ่เห็นมีเลยว่ายาย มันไปไสเนาะ บ่สำเร็จยาย ถมไว้ก่อน ถมไว้ก่อน เดี๋ยวไปหาขุยใหม่ให้เจ้าเบิ่ง ยังไม่สำเร็จประสบความสำเร็จวันนี้จ้ะ <laughs> มันต้องมีสักมื้อยายเอ้ย ข่อยสิเฮ็ดให้เจ้าเบิ่ง ข่อย ข่อยย้านเขาว่าข่อยหม้องนี้แหม มันเป็นเดิน เดินหม้องเขาเลี้ยงม้า เขาตัดเกวียนแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งหม้องใหม่ยาย ข่อยสิให้เจ้าเบิ่ง <laughs> ต้องพิสูจน์ให้เจ้าเบิ่งให้ได้จ้ะพี่น้องเนาะ ว่าบ่ มันต้องลองต้องพิสูจน์ เอ้ย ไปหาขุยใดดีวะ หาขุยใหม่แล้ว อันนี้ถมไว้ก่อน ขุยทางนี้บ่วะ มันต้องเอาขุยใหม่ๆมันเนาะ ขุย ขุยเก่ามันเลิกโพด เดี๋ยว ไปเบิ่งหม้องใหม่ <laughs> ยาย ไปเก็บหมากอันนั้นก่อน พ่อใหญ่ค่อยเก็บถ่าข่อย <laughs> อากาศดีดีเจ้าเอ้ยมื้อนี้ อากาศดีเหอะสิมาท้าพิสูจน์ บ่ บ่สำเร็จดอกยายมื้อนี้ เดี๋ยวสิไปใหม่ อันไปหาขุยใหม่ก่อน ข่อยต้องเอาให้เจ้าเบิ่งให้ได้ ข่อยก็อยากรู้คือกัน มันขุยมันกิโลคักๆ แต่ว่ามันขุยใหญ่ เออ เฮ็ดจั่งใด เสมข่อยก็บ่เป็นอันนี้เนาะพี่น้อง อืม อืม สิตั้งใจสิมาขุดเก็บอัน ขุดแมงกิโลคักๆเด้ เออ แต่ว่าเก็บหมากอันนี้ไปพร้อม <laughs> พ่อใหญ่อันฟ้ามาน่ะ ฝนนั่นเสียสิคือสิตกเด้ ไปก่อน ไปเบิ่งหม้องใหม่ก่อนยาย <laughs> เดี๋ยวข่อยต้องพิสูจน์ให้เห็นอยู่แล้วล่ะมื้อนี้เนาะ อย่าลืมอันกดไลค์กดติดตามในเด้อจ้าพี่น้อง ฝากไว้แน่ อากาศเปลี่ยนแปลงขอให้สุขภาพแข็งแรงกันเด้อ ดูแลสุขภาพแน่จ้า คนที่กดติดตามแล้วก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ อืม อย่าลืมข่อยเด้อ เบิ่งข่อยแน่ก็ได้ดอก อืม สามสี่นาทีเปิดทิ้งไว้ก็ได้ <laughs> ไปก่อนจ้า